ครับช่วงนี้เราก็อยู่นะ ที่ไหนนะครับ
แคนา
เคนานะแถวๆบ้านกลางนี้นะครับผมบรรยากาศชิลๆนะครับ
แคนาคาเฟ่
ครับ เป็น ร้านกาแฟแห่งใหม่ในพิษณุโลกนะครับเพิ่งเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ บรรยากาศถ้ามาช่วงประมาณสัก ห้าโมงเย็นนะฮะตะวันอ่อนๆนะฮะ บรรยากาศจะสวยมากเลยนะครับ ที่นี่ก็เป็น บรรยากาศที่น่าเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง มาชิมกาแฟนะฮะแล้วก็มาทานอาหารอร่อยๆนะฮะ ที่แคนานะครับ อยู่แถวแถว บ้านกลางนะครับ ว่างๆก็แวะมาดูนะครับ ดูบรรยากาศรอบด้านนะครับด้านในนู้นเลยฮะทุ่งนาเลยครับ
ทุ่งนา พี่ดูยอดขี้เหล็กดิ
หืม
ยอดขี้เหล็กอวบมากอ่ะ
อ้าวจะกินขี้เหล็กเขาอีกแล้ว
อุ้ย ขี้เหล็กอวบมากอ่ะ โอ้โหไทยพันธุ์เห็นนะเนี่ย
ว่างๆก็มาชิมกาแฟกันนะครับ หรือจะมาชิมอาหารอร่อยๆนะครับ ที่เคนานะครับ ก็มีวิวนะฮะทางร้านก็ได้จัดทำ ซุ้มถ่ายรูปสวยๆไว้ให้ถ่ายนะครับ ว่างๆก็เชิญนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปเข้าไปชิมกาแฟด้านในกันก่อนนะครับ